สวัสดีครับ สำหรับนักศึกษาทุกคนนะครับ ในรายวิชาเครื่องทำความเย็นนะครับ หลังจาก เราเรียนจบแล้วนะคณะแรกนะครับ ก็คือเราจะต้องศึกษาหลักการทำงานของเครื่องทำความเย็นนะครับ ก็คือจะมีหลักการพื้นฐานนะครับ มีระบบวัฏจักรเครื่องทำความเย็น นะครับ ส่วนสมรรถนะที่2นะครับ งานท่อและ วงจรทางกลของเครื่องทำความเย็นนะครับ สมรรถนะที่2นักศึกษาจะได้ลงมือปฏิบัติตัดงานท่อนะครับ เชื่อมงานท่อนะครับ โดยมีการอ่านแบบ และปฏิบัติงานตามแบบที่ได้รับมอบหมาย นะครับ ส่วนสมรรถนะที่3นะครับ คือวงจรไฟฟ้าของเครื่องทำความเย็น นะครับ นักศึกษาจะต้องอ่านวงจรของเครื่องทำความเย็นได้ และสามารถตรวจเช็ค อุปกรณ์ต่างๆ ในระบบทำความเย็นได้ด้วยนะครับ ส่วนสมรรถนะสุดท้ายสมรรถนะที่4นะครับ ก็คืองานบริการระบบ และการบำรุงรักษาเครื่องทำความเย็น นะครับ โดยนักศึกษาจะต้องมีการเช็ครอยรั่วนะครับของระบบท่อระบบทำความเย็นนะครับ มีการทำสุญญากาศหรือว่าเราเรียกว่าวัดค่ำนะครับ และที่สำคัญคือมีการเรียนรู้สำหรับการบำรุงรักษาระบบของเครื่องทำความเย็นนะครับ และสามารถวิเคราะห์ปัญหา และสามารถซ่อม ได้ด้วย